ผมเห็นรังสิมันต์โรมออกมาโพสต์บอกว่าถ้าประเทศไทยมีกฎหมาย Entertainment Complex ประเทศชิบหายแน่ ผมว่าการโพสต์แบบนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นการแช่งประเทศ และเป็นการโพสต์หรือการพูดอะไรที่มันเกินจริง มันเกินไป ประเทศไทยไม่มีชิบหายหรอกครับ นะ คือไปโพสต์แบบนี้เนี่ย มันไปฟันธงว่าประเทศไทยจะต้องชิบหายถ้ามี Entertainment Complex ทั้งที่ Entertainment Complex นั้นนะครับ เป็นกฎหมายที่ต้องการมีสถานบันเทิงในประเทศไทยขนาดใหญ่ นะฮะ นะและ ในสถานบันเทิงขนาดใหญ่นั้นก็อาจจะมีคาสิโนไม่เกิน 10% เป็นการหารายได้เข้าประเทศ นะโดยการท่องเที่ยว เป็นสิ่งจูงใจหรือแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทย นะเพราะมันมีแค่ 10% และก็จำกัดเรื่อง Entertainment Complex นั้นเขาก็ไม่ได้ให้คนไทยเนี่ยนะครับ นะที่มีรายได้น้อยไปเล่น การมีกฎหมาย Entertainment Complex นั้นไม่ได้แปลว่าจะเป็นบ่อนเสรีไม่ใช่ คุณเข้าใจคนละเรื่องความจริงคุณเข้าใจอยู่แล้วล่ะ แต่ก็พยายามจะบิดเบือนว่าถ้าเกิดขึ้นประเทศไทยชิบหายแน่เหมือนกับว่าการพนันมันจะเกิดขึ้นตามซอกตามซอยตามฟุตบาทข้างถนนมันไม่ใช่นะครับ คาสิโนถ้ามันจะเกิดขึ้นใน Entertainment Complex นั้นเนี่ยนะ มีอย่างมากก็ไม่เกิน5แห่ง นะภาคละ1แห่ง เท่านั้นเองเขาไม่ได้ปล่อยให้มีตามฟุตบาทนะครับ พูดอย่างกะโอ้โหนะครับวันนี้ บรรดา ฝ่ายค้าน ออกมาโจมตีกันใหญ่ นะสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาเสนอกฎหมายเรื่อง พระราชบัญญัติหรือศึกษาเรื่อง Entertainment Complex หรือคาสิโนนี่นะ ผมไม่เห็นพรรคก้าวไกลในขณะนั้น ค้านเลยนะ ผมเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ ศึกษาเรื่อง Entertainment Complex เหมือนกัน ผมไม่เห็นค้านเลยครับ ทุกคนมองในมุมดีก็เป็นการหารายได้เข้าประเทศ เราจะไปคิดมุมอย่างนั้นอย่างเดียวเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยที่บอกว่าใครจะตั้งบ่อนตั้งอะไรตรงไหนยังไงก็ได้ไม่ใช่ นะมันมีอยู่ไม่เกิน5แห่งในประเทศนี้ ซึ่งอาณาประเทศที่อยู่รอบบ้านเราเขาก็มีเหมือนกันบางประเทศมีแม้กระทั่งสนามบินอย่างอังกฤษเนี่ยนะ เขาก็ไม่เห็นจะมีแหล่งเสื่อมโทรมอะไรเลย คือหยิบมาพูดเพื่ออะไร เพื่อไม่อยากให้เกิดโครงการดีๆ และหาเงินเข้าประเทศ ผมพูดตรงๆ นะครับ ผมเข้าใจฮะว่าการพนันนั้นเป็นสิ่งไม่ดี แต่คาสิโนใน Entertainment Complex นั้นเนี่ยนะครับ มันมีเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ดึงคนต่างประเทศให้มาเล่นในประเทศไทย พูดง่ายๆ นะครับ ที่เขามีหลักการก็หมายความว่าคนที่จะเข้าคาสิโนนั้นต้องมีเงิน 50 ล้าน ในบัญชีเงินฝากไม่น้อยกว่า 6 เดือนอย่างนี้เป็นต้น แล้วตาสีตาสามันจะเข้าไปได้ยังไงครับ มันจะเสื่อมโทรมได้ยังไง ผมถามนายรังสิมันต์ นี่รวมไปถึงใครรู้ไหม รวมไปถึงอดีตสมาชิกสภาปฏิรูป อดีต สปช. นี่ อดีตทีมงานลุงตู่นี่ ผมถามว่าสมัยลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาศึกษา Entertainment Complex ทำไมพวกคุณไม่ออกมาค้านบ้างล่ะ วันนั้นเห็นดีเห็นงามเห็นชอบ ไม่อ้าปากสักคำหนึ่งเลย ไอ้บรรดาอดีต สปช. ทั้งหลายแหล่นี่นะ พอพรรคเพื่อไทยเขาจะเสนอ พอรัฐบาลนี้จะเสนอ ตามแนวคิดในทางก็ศึกษากันมาแต่เดิมนี่แหละครับ ในสมัยรัฐบาลที่แล้ว อ้าปากกันมาเชียว ทำไมประยุทธ์จันทร์โอชาเสนอ ศึกษาจนเป็นข้อสรุปออกมาแล้ว ไม่เห็นอ้าปากแม้แต่คำเดียว วันนี้เนี่ยครับ ผมขอตั้งคำถามไปบอกว่า ปัจจุบันอย่างเราพูดถึงบ่อน หรือแม้กระทั่งคาสิโนเองเนี่ยนะฮะ นะ หรือสิ่งผิดกฎหมายการพนันต่างๆ เนี่ย วันนี้ในประเทศไทยมีไหม ตอบเป็นเสียงเดียวกันมีทั้งประเทศนะฮะ แล้วถ้าไม่มี Entertainment Complex มันจะมีการพนันไหม ก็มีอยู่ดี แล้วถ้าไม่มี Entertainment Complex การพนันจะลดลงไหม ผมไม่เชื่อว่ามันจะลดลง มันมีแต่จะเพิ่มขึ้น อบายมุขต่างๆ ในประเทศ ถ้าไม่มี Entertainment Complex มันจะลดลงไหม ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ลด แล้วมาอ้างเรื่องสังคมเสื่อมทราม มีการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว มีการฆ่ากันบ้าง จะมีการฆ่ากัน จะมีการทำอาชญากรรม จะมีการหมกมุ่นแต่การพนันนะ เป็นสิ่งรวมสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย แก๊งคอลเซ็นต้มเซ็นเตอร์ ว่ากันไปเรื่อย ว่ากันไปเรื่อย คืออะไรที่หยิบคิดมาได้ก็เอามาคิด ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เขาไม่ได้ให้เล่นตามซอกตามซอยตามข้างถนนฟุตบาทที่ไหนเล่า มันมีอยู่ไม่เกินห้าแห่งหรอก โดยประมาณ 4 ถึง 5 แห่ง ภาคละหนึ่งแห่ง แล้วมันจะไปสร้างสิ่งเสื่อมโทรมได้ยังไง ผมถามว่าการไม่มี Entertainment Complex นะ รัฐเก็บภาษีได้ไหม ถ้าผมถามพวกเย้ยวๆ ทั้งหลายแหล่นี่ รัฐเก็บภาษีไม่ได้ แต่ถ้ามี Entertainment Complex ขึ้นมา รัฐเก็บภาษีได้ไหม เก็บได้ครับ แถมยังไม่พอจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกเยอะแยะ เราอย่าไปคิดสั้นๆ คิดเอาแค่ชนะคะคาน คิดหวังจะชนะรัฐบาลก็พอ นะฮะ อย่างกลุ่มพันธมิตรเนี่ย โอ้ เห็นจตุพรใส่ไอ้อะไร ชุดขาวอ่ะ โอ้ย ผมนี่ขำกลิ้ง มันอเนจอนาถใจ จตุพรไปใส่ชุดขาวไปหน้าทำเนียบวันนั้นน่ะ โอ้ย ท่านก็อยากไปบวชชีนี่ <laughs> คือมันไม่ใช่ มันไม่คือ วันนี้เราต้องมาช่วยกันคิดว่าเราจะหาเงินเข้าประเทศอย่างไร ส่วนไอ้สิ่งที่หลายคนออกมาต้านก็อาจจะหยิบยกมาเป็นประเด็นเพื่ออะไร เพื่อหามาตรการในการป้องกันนะครับ ทำยังไงจะไม่ให้มีความรุนแรง ทำยังไงจะไม่เกิดเป็นแหล่งเสื่อมโทรม ทำยังไงจะให้มีคนไม่หมกมุ่นการพนัน หรือว่าแหล่งรวมสิ่งไม่ดีต่างๆ นานา ทำยังไงต้องมาช่วยกันคิด แต่ไม่ใช่ต้านไม่ให้เกิดสิ่งที่จะนำรายได้เข้าประเทศ ต้องแยกแยะกันให้เป็น บางทีไปพูดสั้นๆ พูดง่ายๆ มันดึงดูดคนง่ายนี่นะครับ แต่ความจริงรัฐบาลเขามีมาตรการนะฮะ การมีกฎหมายออกมาก็เพื่อจะควบคุมนะว่าใน Entertainment Complex นั้นควรจะควบคุมเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งเขามีข้อละเอียดหมดแล้วครับนะ เขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้เกลื่อนเมืองที่ไหนเล่า ถูกไหมล่ะ แล้วคนที่จะมาเล่นก็ดึงคนจากต่างชาติเข้ามาเล่นเป็นหลัก คนไทยต้องมีเงินเท่านั้นนะ ถึงจะไปเล่นได้ และถามจริงๆนะครับ คนไทยที่มีเงินเนี่ยนะ ถ้าไม่เล่นในประเทศเขาไปเล่นที่ไหนแล้ว เขาก็ไปเล่นนอกประเทศที่เขาชอบการพนัน คนไทยมีเงินที่ชอบการพนัน เขาไม่เล่นใน เขาก็ไปเล่นนอกประเทศ คุณไม่รู้อีกเหรอ หรือรู้แล้วแกล้งทำตาบอด ถูกไหมครับ คือคนจะเล่นยังไงมันก็เล่นครับนะ ไปแถวปอยเปต ไปสิงคโปร์ ไปมาเล ไปอเมริกา ไปอังกฤษ ผมไปที่ไรก็เห็นมันเล่นทุกทีละ คนไทยเนี่ยนะ แล้ววันนี้จะมากระแดะ <laughs> ทำเป็น โอ้ย ประเทศไทยนี่เป็นสะอาดเหลือเกิน หวยใต้ดินก็ไม่มี บาคาร่าก็ไม่มี การพนันต่างๆ ไม่มีในประเทศไทยไม่มีเลย การที่คุณมี Entertainment Complex เนี่ย โอ้ย มันจะลากจูงสิ่งไม่ดีเข้ามาประเทศไทย ประเทศไทยเรามันสะอาด ปะโถ นะครับ นะ อย่าไปหลอกตัวเองเลย อย่าหลอกกับสิ่งเหล่านี้ครับ ความเป็นจริงมันมีอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองนะ แล้วมาจัดระบบจัดระเบียบ ให้มีรายได้เข้าประเทศ แต่ที่แน่ๆนะครับ เวลามีกฎหมายประเภทอย่างนี้เข้า ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ ไอ้คนที่ บางคนนะ เป็นนักประท้วงนี่หวานหมูนะครับ อาหารมาแล้วนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม มันจะมีกลุ่มที่ไม่อยากให้เกิด หนึ่งคือผู้มีสีนะ สองที่มีอาชีพการพนันอยู่แล้วนะ ทำบ่อนทำเบิ่นทำอะไรเนี่ย ทั้งในและนอกประเทศ เขาไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดในประเทศไทย เพราะมันเป็นคู่แข่งเขา บรรดาคนมีสีนี่ขาดรายได้บานเลย ถ้ามี Entertainment Complex ขึ้นมา ขาดรายได้บานเลย เพราะฉะนั้นไม่หันไม่เห็นแล้ว ไม่ทันอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่กัน อย่าไปคิดอย่างนั้นครับนะ อย่าไปคิดอย่างนั้น เห็นแก่บ้านแก่เมืองเถอะ อย่าไปแช่งประเทศเลยนะ ฝ่ายค้านทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างมีเหตุมีผล แต่ไม่ใช่แช่งประเทศบอกว่าถ้ามี Entertainment แล้วประเทศจะชิบหาย ใครจะชิบหายก่อนล่ะครับ นะ คนไทยนี่แหละ มันไม่มีรายได้ก็จะลำบาก เอาละครับ วันนี้ขอบคุณแค่นี้ครับ สวัสดีครับ